บนเรือยอชต์นะฮะ อันนี้เป็นห้องนอนข้างล่าง ผมยังหาคนขับไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะมีห้องนอนนะฮะนี่ข้างล่าง เราเริ่มจากข้างล่างนะฮะ มีต้นไม้เล็กๆ จุกจุกจิกจิกนะฮะแล้วก็นี่เป็น ห้องน้ำห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆ เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ เป็นโถส้วมแล้วก็เป็นที่อาบน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ เดิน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 ขึ้นมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งอ้าวนี่เป็นห้องน้ำแล้วก็เรือลำนี้มีสองห้องน้ำนะมีสองห้องน้ำ เออสองห้องน้ำแป๊บ เอ้าเฮ้ยอาจารย์เอ๋นี่อีกหนึ่งห้องนอนนะฮะก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ นะ อ่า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  ว้าวเราขึ้นมาข้างบน อ่ะพี่ต๊อด
ครับ
อ่าพี่ต๊อดพี่ต๊อดสระบุรีเอ้ยไม่ใช่สิวะพี่ต๊อดอยู่กรุงเทพนะ
กรุงเทพครับผม
เจ้าของโครงการอยู่ลำ
ลำปางครับ
ลำปางกี่โครงการ
ลำปางโครงการที่สองครับ
โครงการที่สองแล้วนะ เจ๊หงโหเจ๊หงนี่เน็ตไอดอลคนดัง
อ๋อรีวิวสวัสดีค่ะ
ผู้จัดการเต่งสาวโรงงานอ่าผู้โด่งดังนะฮะอันนี้เราอยู่ข้างบนเรือ
นี่น้องเดินลงไปตรงนี้ก่อน
เรือยอชต์ กี่ลำนะเรือยอชต์อ่ะ ลำเดียวสองลำ คิดอะไรนี่คิดอะไรนี่ อ่าให้ดูบรรยากาศพวกเราอ่าคุณหมอติม
อะไรอ่ะ มีกี่ครับ
ไม่รู้เหรอ
คุณหมอติมเจ้าของอสังหาอยู่นครพนมกับอยู่ภูเก็ตอ่าคุณหมอติมเป็นผู้ชำนาญการที่ภูเก็ตมากเลยนะครับ อ้าวนี่เสี่ยเอ็มโอ้โห เสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็ม
ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอก
ป้อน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 หุ้นส่วนใหญ่ของ My Home
โครงการตัวเองก็มีอาจารย์ลาดลาดกระบัง
นะครับ โครงการตัวเองอยู่ลาดกระบังนะฮะอยู่ถนนฉลองกรุงนะฮะ อ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่กลางวะ
นาเจ้าแม่พัทยา
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่พี่นา
สิบ เป็นสิบโครงการแล้วเนี่ยสิบโครงการแล้วคนเนี้ย
อ่าเจ้าแม่พัทยาพี่ใหญ่กี่โครงการแล้วนะ
เป็นสิบแล้วอาจารย์นับไม่ถ้วน
เป็นสิบโครงการแล้วโอ้นับไม่ถ้วนเลย
นับไม่ถ้วน ไม่ไม่ต้องบอกเขา
เจ๊ป๋อมอ่าเจ๊ป๋อมเมื่อกี้อ่า
เจ๊ใหญ่
เป็นคุณนาย
นายใหญ่
คุณนายของเสี่ยต๊อด
เดอะพลาวเดอะพลาว
เดอะพราวเดอะพราวสระบุรีแล้วก็ที่ที่ลำปางชื่อโครงการอะไรนั่น
สมายวิลเลจครับ
สมายวิลเลจที่ลำปางอ้าวเน็ตไอดอลของเรานะฮะโอ้นี่พี่อุ้มจะไปห้าแสนผมอยู่แล้วมีโอกาสไปล้านหนึ่งนะฮะกับคุณนายนะฮะคนที่ไปนั่งรอตู้
สวัสดีครับ
เอ ที เอ็ม ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงกี่ทุ่มนะ
สามทุ่มได้ไหมถึงไหม
สามทุ่ม
ฮะ ห้าทุ่มเหรอ
อ่ะ ไปรอตั้งแต่ห้าโมงยันห้าทุ่มห้างปิดเพื่อที่จะกดเงินห้าร้อยบาทเป็นตำนานที่พวกเราเล่านะฮะอ่ะอันนั้นคุณแม่ผู้จัดการติ่งคุณแม่สาวโรงงานมาเที่ยวด้วยนะครับ ให้ให้ดูเรือเรือยอชต์อ่ะไปถามเจ้าของเรือยอชต์หน่อยอ่าเรือยอชต์ลำนี้เป็นไงนะ
เดี๋ยวผมเรียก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 เข้ามาไง
ไม่ไม่เราอ่ะเราอ่ะเราอ่ะเรา present เลย
ครับครับผมเหรอ
เออเรือยอชต์อ่ะ
ก็ราคาสิบห้าล้านลำนี้นะครับ
เจ้าของ อ่า สิบห้าล้านค่าเช่าวันละ
บรรทุกได้ประมาณสิบสี่คน
สิบสี่คนแต่วันนี้เรามาเกิน
ค่าเช่าถ้าว่าช่วงเวลาปกติก็ประมาณแสนสี่แสนห้าต่อวัน
ต่อวันใช่ไหมฮะแต่วันนี้เราไม่จ่ายเราเบี้ยว
ครับ เราไม่จ่ายเราเบี้ยววันนี้
วันนี้เราเบี้ยวนะฮะเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่า
เราได้อภินันทนาการ
super connection นะครับให้ดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยสวยมากเลยอ่าเรา เก็บไว้เป็นที่ระทึกครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเราได้มาลงเรือยอชต์รู้สึกจะเป็นครั้งแรกทุกคนยกเว้นคุณหมอใช่ไหมคุณหมอหลายครั้งอะเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ที่เหลือเนี่ยพวกเรา the first time yes
ค่ะ yes
เออพี่ต๊อด นั่งเรือหางยาว นั่งแต่เรือหางยาวนะ
ของพี่ต้อยยังดีของเราเรือแจวเลยนะ
คุณหมอนี่ยังยังอยู่ทะเลภูเก็ตใช่ปะ อยู่ภูเก็ตนะโอ้บ้านตากอากาศแบบเป็นชั้นๆนะฮะอ่าให้พวกเราดูบรรยากาศ
มันไม่มีไม่ได้แต่ว่าเป็น เป็นคล้ายๆโรงแรม
เย
อันนี้แถวเขาเรียก้ เคปยมู
อ่าข้างบนนั้นจะมีที่นอนนะถ้าเป็นฝรั่งก็จะชอบเนาะ นอนตากอากาศตากแดดแต่คนไทยนี่หลบห้องแอร์อย่างเดียวครับชั่วโมงนี้นะฮะ อ่าไม่ไหวฮะไม่ไหวครับผมโอเค
ไม่มีหาดมีหาด
ให้ดูสวยๆเผื่อมีโอกาสก็จะลงให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ